วันนี้ขอให้คำพยากรณ์ ที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ คำพยากรณ์นี้ จะเกิดขึ้นและเป็นจริง แต่ในวันนี้ ขอให้มันเป็นจริงที่นี่ คือทุกลิ้น จะสารภาพ ว่าพระเยซูคริสต์ ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า มาเถิดพี่น้อง ให้เราเข้ามานมัสการพระเจ้า อย่างที่พระองค์สมควรที่จะได้รับ ให้เราปฏิบัติต่อพระองค์ด้วยการให้เกียรติพระองค์ โอเชราคิริยาลาบะซันเดคิริยาลาบะเชเดคิริยาลาบะ ให้เราเริ่มใช้ภาษา พระวิญญาณที่จะสรรเสริญพระเจ้าของเรา เพราะภาษาของมนุษย์นั้นมีความจำกัด จะให้เราร่วมมือกับพระวิญญาณ ให้เราขอความช่วยเหลือจากพระวิญญาณ ที่จะทรงช่วยเราที่จะสรรเสริญพระเจ้าอย่างที่สมควร เรายาราบะเชดคิริยาบะ ซาราบะเชดคิริยาบะเชดคิริยาบะ โอซาราบะชีลาบะเชดคิรา ยาราบะเชดคิริยาบะซันเดคิริยาบะ ยาราบะเชดคิริยาบะซันเดคิริยาบะ คีราคิริยาบะซันเดคิริยาบะซันเดคิริยาบะซันเดคิริยาบะ ยาราบะเชดคิริยาบะซาราบะเชดคิริยาบะ ซาราบะชาราบะชีลาคิริยาบะซาราบะเชดคิริยาบะ ซาราบะเชดคิริยาบะซาราบะชาราบะยาราบะยาราบะยาราบะ ยาราบะชีลาคิริยาบะซาราบะชีลาคิริยาบะซาราบะเชดคิริยาบะ ซาราบะเชดคิริยาบะซาราบะเชดคิริยาบะซันเดคิริยาบะ ชโลโคริยาลาบะชาลาบะชีลาคิริยาลาบะชาดะคิริยาลาบะซาลาบะชีดะคิริยาลาบะ ยาลาบะชีดะคิริยาลาบะซาลาบะชีดะคิริยาลาบะซาลาบะชีดะคิริยาลาบะ ชาลาบะยาลาบะยาลาบะยาลาบะจะไม่มีอะไรที่จะหยุดคนของพระเจ้าที่จะสรรเสริญพระองค์ ชาลาบะชีดะคิริยาลาบะซาลาบะชีดะคิริยาลาบะซาลาบะโชดะโคริยาลาบะยาลาบะยา ชาลาบะซาลาบะชีดะคิริยาลาบะซาลาบะชีดะคิริยาลาบะชีดะคิริยาลาบะซาดะโคริยาลาบะยาลาบะ ชาลาบะยาลาบะชีดะคิริยาลาบะซาลาบะชาดะคาริยาลาบะชีดะคิริยาลาบะยาลาบะยาลาบะ ซาลาบะชีดะคิริยาลาบะชาลาบะชีดะโคริยาลาบะชีดะคิริยาลาบะ ยาลาบะยาลาบะชีดะคิริยาลาบะซาดะคิริยาลาบะชาดะคิริยาลาบะซาดะคิริยาลาบะชีดะคิริยาลาบะ ยาลาบะชีดะคิริยา ยาลาบะชาดะคิริยาลาบะซาดะคิริยาลาบะซาดะคิริยาลาบะ ยาลาบะซาลาบะชีลาบะโชลาคาลา ยาลาบะซาลาบะชีดะคิริยาลาบะโชลาคาลาบะชีดะโคลา โฮซาลาบะชีลาคิริยาลาบะโชลาโคลยาลาบะ ฮาเลลูยาโชลาคิริยาลาบะซาลาบะชีดะคิริยาลาบะ ยาลาบะชาลาบะโซโคริยาลาบะชีดะคิริยา ฮาเลลูยาซาดะคิริยาลาบะโชลาบะตุริยาลาบะติริยาลาบะ ยาลาบะซาลาบะชีลาคิริยาลาบะชีดะคิริยาลาบะซาดะคิริยาลาบะชาลาบะยาลาบะชีดะคิริยาลาบะ ยาลาบะซาลาบะชีดะคิริยาลาบะซาลาบะชีดะคิริยาลาบะ ฮาเลลูยา ยาลาบะชีดะคิริยา ยาลาบะชีดะคิริยาลาบะ ยาลาบะชีดะคิริยาลาบะ ซาลาบะชีลาคิริยาลาบะยาลาบะ ยาลาบะชีดะคิริยาลาบะ ยาลาบะชีดะคิริยาลาบะ ยาลาบะชีดะคิริยาลาบะซาลาบะชีดะคิริยาลาบะ ยาลาบะชาลาบะชาลาบะซาลาบะชีดะคิริยาลาบะ ถ้าเราจะสรรเสริญพระองค์ในรูปแบบที่เราไม่เคยทำ ลึกลงมากกว่าเดิม ด้วยวิญญาณของเรา ด้วยความจริง ที่เกินกว่าสมองของเราเลยจะคิดได้ โอซาลาคีแล้ว วันนี้สิ่งเดียวที่เราต้องการ คือสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าแห่งความรอดของเรา สรรเสริญพระเจ้าพระบิดา สรรเสริญพระเจ้าที่ทรงจัดเตรียมทุกอย่างสำหรับชีวิตของเรา สรรเสริญพระเจ้า ผู้ทรงเป็นพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ สรรเสริญพระเจ้า ให้มากกว่าที่ความคิดของเรา จะประมวล หรือคิดได้ สรรเสริญพระเจ้า อย่างไร้ ความจำกัด ปราศจากเงื่อนไข โอ้ฮาเลลูยา ใช้จิตวิญญาณของท่านที่จะนมัสการพระเจ้า ไม่มีอะไรเลยที่ท่านต้องกังวลใจ จงสรรเสริญพระยาเวห์เถิด โอ้ชาลาลายาลาลายาลาลายาลาลาลา ฮาเลลูยา ข้าแต่พระเจ้าลูกขอประณาม คำโกหก ข้าพระองค์ขอประณามการโกหก ที่มาจากผีมาร มาจากระบบของโลกนี้ หรือแม้แต่เนื้อหนังของข้าพระองค์เองก็เป็นศัตรูต่อพระวิญญาณของพระเจ้า ข้าพระองค์ขอประณาม คำโกหกเหล่านั้น ไม่มีผลและไม่มีอิทธิพล เหนือชีวิตของข้าพระองค์อีกต่อไป ข้าพระองค์ขอประณามการโกหก คำโกหก ที่พูดถึงพระองค์ พระเจ้า คำโกหกที่มีต่อพระสัญญาของพระองค์ คำโกหก ที่ทำให้เราเกิดความสงสัยและเกิดความกลัว ข้าพระองค์ขอประณามมัน และข้าพระองค์ขอประกาศว่า พระสัญญาของพระเจ้าจะเป็นจริง ที่นี่ เป็นจริงที่นี่ เกิดขึ้นจริงที่นี่ ขอพระองค์เสด็จมาเยี่ยมเยียนประชากรของพระองค์เถิด ผู้ที่หวังใจและรอคอยพระเจ้า ผู้ที่หวังใจและรอคอยพระองค์ พระองค์ทรงดำริว่า พอเขาเรียกเรา เขาเรียกชื่อของเรา เราจึงช่วยกู้เขา เราฟังเขา เพราะเขาเรียกชื่อของเรา เรียกชื่อของพระองค์ พระเจ้า พระยาเวห์ ไม่ใช่พระที่ไหน แต่คือพระเจ้า ของอิสราเอล พระเจ้าที่เลือกชนชาติอิสราเอล เป็นประชากรของพระองค์เป็นชนชาติของพระองค์ พระเจ้าที่ส่งพระบุตรของพระองค์ลงมาบนโลกนี้เพื่อมาตายไถ่บาปมนุษย์ทั้งหมด พระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกและจักรวาล เรียกชื่อพระองค์ พระเจ้าพระบิดา พระยาเวห์ พระยาเวห์ พระยาเวห์สรรเสริญพระองค์ พระยาเวห์สรรเสริญพระองค์ ข้าพระองค์เชื่อในพระองค์ ข้าพระองค์ร้องเรียกหาพระองค์ Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. ผู้ที่เชื่อผู้ที่รอคอยผู้ที่เรียกหาพระองค์ เสด็จมาเถิดพระองค์เจ้าข้า สำแดงความเมตตาของพระองค์ สำแดงความชอบธรรมของพระองค์ สำแดงความดีของพระองค์ เมตตาแก่ประชากรของพระองค์เถิด เมตตาแก่ประชากรของพระองค์ที่เรียกหาพระองค์ ที่เขาไม่หันไปกราบไหว้รูปเคารพ ที่เขาไม่หันไปพึ่งพาสิ่งอื่น โปรดเถิดพระองค์เจ้าข้า โปรดเถิดพระองค์เจ้าข้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา โลกนี้เต็มไปด้วยเสียง เสียงต่างๆมากมาย แต่เสียงเดียวที่เราอยากได้ยินคือเสียงของพระองค์ การนมัสการนำมาซึ่งการทรงสถิต เราจึงนมัสการพระองค์ เพื่อเชิญการทรงสถิตของพระองค์ ประทับอยู่กับเรา ไม่ว่าพี่น้องอยู่ที่ไหน ไม่ว่าท่านอยู่ในสถานการณ์อะไร หากท่านต้องการให้พระเจ้ามาเยี่ยมเยียนท่าน จงเริ่มสรรเสริญและนมัสการพระเจ้า ในขณะที่ท่านเจ็บป่วย จงสรรเสริญและนมัสการพระเจ้า ในขณะที่ท่านทุกข์ยากลำบาก ข้าพเจ้าขอหนุนใจท่านจงสรรเสริญและนมัสการพระเจ้า ในที่ท่านในเวลาที่ท่านรู้สึกว่าท่าน โดดเดี่ยว จงสรรเสริญและนมัสการพระเจ้า ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าท่านอยู่ในสถานการณ์ใด ถ้าท่านไม่รู้ว่าจะหาทางออกอย่างไร ท่านต้องการคำตอบจงสรรเสริญและนมัสการพระเจ้า เพราะการนมัสการพระเจ้าจะนำการทรงสถิตและนำชัยชนะมาสู่ชีวิตของท่าน จงเริ่มที่จะนมัสการพระเจ้าทุกวัน สรรเสริญพระเจ้าทุกวันเยินยอพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะ ขอทรงสอนประชากรของพระองค์และขอพระองค์ทรงสำแดง แก่คนของพระองค์เพื่อเขาจะรู้ว่าการสรรเสริญและนมัสการพระเจ้า นำการทรงสถิตและเมื่อพระองค์สถิตอยู่ เขาจะพ่ายแพ้ได้อย่างไร เขาจะไม่สามารถอยู่ในความเจ็บป่วยได้อีกต่อไป พระองค์จะไม่ยอมให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกับเขา แต่คำบ่น ทำให้การทรงสถิตของพระเจ้านั้น ถอยห่างจากชีวิตของเขาไป ขอพระองค์เยี่ยมเยียนประชากรของพระองค์ด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ให้เวลานี้ การทรงสถิตของพระเจ้าจะอยู่ที่นี่ ผู้ใดที่เจ็บป่วย ข้าพระองค์ขอประกาศว่าเขาได้รับการรักษาแล้ว พระองค์มา เยี่ยมเยียน ผู้ที่ประสบปัญหา ข้าพระองค์ขอประกาศว่า เมื่อพระเจ้าเสด็จเข้ามาจะไม่มีปัญหาไหนใหญ่กว่าพระเจ้าและจะไม่มีปัญหาไหนที่ จะสามารถต่อสู้พระองค์ได้ เมื่อพระองค์เสด็จมาอยู่ในชีวิตของเขาพระเจ้าที่ร่ำรวยมั่งคั่งจะทำให้เขากลายเป็นคนที่มั่งคั่ง ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซู เอเมน